จะ ฝึกเทศนะคะ ใน ในหนังสือโรเออโทษค่ะ ในหนังสือยอห์นบทที่สี่ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันแล้วพระเยซูกับผู้หญิงชาวสมาเรียนะคะ ถ้าคือจากที่อ่านหนังสือยอห์นเราจะรู้สึกว่ายอห์นช่วยให้เราเห็นนะคะ เน้นถึงเรื่องพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์ มาก ในหนังสือยอห์นนะคะ เราเห็นลักษณะของพระเยซู ต่างๆนะคะ บางตอนเราอาจจะเห็นการที่พระเยซูทรง นำเสนอเป็นข้ออุปมาเราได้เห็นถึงความยุติธรรมความบริสุทธิ์แล้วก็ความดีพระกรุณาคุณของพระเยซูในในยอห์นนะคะ แต่ว่า สิ่งที่พระองค์เข้ามาในโลก ที่พระองค์บอกไว้พระองค์ต้องการจะปลดปล่อยใช่ไหมปลดปล่อยอันนั้นเป็นเป้าหมายหนึ่งของพระองค์ของการเสด็จมาแล้วก็ อย่างที่อาจารย์เปาโลก็เคยพูดไว้ในโรมบทที่ยี่สิบห้าข้อสี่นะคะอาจารย์เปาโลบอกว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้นเขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา เราจะได้มีความหวังโดยความเพียรและความชูใจด้วยพระคัมภีร์ ตรงนี้คิดว่าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อ่านถึงหนังสือของยอห์นเราจะพบ คำหนุนใจแล้วก็ความหวังนะคะ ทุกสิ่งในพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่มีค่าอยู่แล้วนะคะ ยอห์นบทที่สี่เรื่องของพระเยซูกับผู้หญิงสมาเรียนะคะ เราจะมาดูกันถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำความจริงในเรื่องการไถ่ของพระเจ้า อันนี้มันปรากฏชัดสำหรับเราที่อ่าน บางคนบอกว่าพระคัมภีร์เป็นเหมือนหนังสือบันทึกทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราคิดถึงว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงในวันหนึ่งเวลาหนึ่งในอดีตนะคะ พระเยซูคุยกับผู้หญิงสมาเรียคนหนึ่ง แล้วก็ผู้หญิงสมาเรียคนนั้นชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตที่ดี ก็คือเป็นคนที่ทุกคนมองว่าขาดคุณธรรมไร้คุณค่า ขณะที่ตัวเขาเองก็ยังเห็นว่าตัวเองเป็นอย่างนั้น แต่ว่าจนจนกระทั่งเขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์แสดงให้เห็นความจริงให้รู้ว่า ไม่ว่ามนุษย์เราจะตกต่ำ ลงไปแค่ไหนนะคะ พระคุณของพระองค์ จะทำอะไร จะช่วยนำเขาออกมาจากจุดนั้นได้ และพระเยซูก็ทรงนำผู้หญิงคนนั้นออกมาจากจุดจุดยากเค้นลำบากของผู้หญิงคนนั้นจริงๆ ในเรื่องนี้เรื่องจบดีใช่ไหมคะ แต่เราก็รู้กันว่าไม่ว่าเรื่องไหนถ้าพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนั้นจบดีทั้งนั้นนะคะนะคะ อันนั้น ในหนังสือยอห์นบทที่สี่วันนี้ที่เราจะพูดจะพูดถึงหัวข้อใหญ่สามประการนะคะ ประการแรกคือพระคุณ พระคุณในความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของขององค์พระเยซูคริสต์ จากหนังสือยอห์นบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงสี่นะคะ จะอ่านให้ฟัง เป็นฉบับแปลง่ายนะคะ เขาบอกว่า เมื่อพระเยซูรู้เรื่องที่พวกฟาริสีได้ข่าวว่าพระองค์มีสิทธิ์มากกว่ายอห์นและทำพิธีจุ่มน้ำให้กับผู้คนอยู่ ความจริงพระเยซูไม่ได้เป็นคนทำพิธีจุ่มน้ำเอง แต่พวกศิษย์ของพระองค์เป็นคนทำให้ พระเยซูก็เลยออกจากแคว้นยูเดีย กลับไปแคว้นกาลิลีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะต้องผ่านแคว้นสมาเรีย คือเราเห็นพระคุณของพระเยซูคริสต์ตรงนี้ในเรื่องของการติดตามแสวงหาคนที่หลงหาย พระองค์มีใจมุ่งมั่นที่จะทำนะคะ ทำตามแผนงานของพระองค์ ทำไมถึงใช้คำว่าทำตามแผนงานของพระองค์ เรา เราจะเห็นว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ใกล้กำหนดของการขึ้นสู่กางเขนนะคะ เพื่อทำกิจของพระองค์แล้ว ลอง ลองถามตัวเองดูว่าเคยไหมที่ลองถามดูนะคะว่า ทำไมพระ พระเยซูตอนนั้นถึงต้องออกจากแคว้นยูเดีย กลัวฟาริสีหรือเปล่า จากที่เราอ่านตรงนี้ที่บอกว่าพอพระองค์รู้เรื่องพวกฟาริสีได้ข่าวว่าพระองค์มีสิทธิ์มากกว่ายอห์น แล้วก็ทำพิธีจุ่มน้ำให้คน ใช่ไหมคะ พระเยซูก็เลยออกจากแคว้นยูเดีย แต่ตรงที่น่าสนใจตรงนั้นเขียนบอกว่ากลับไปแคว้นกาลิลีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะต้อง ซึ่งจะต้องผ่าน แคว้นสมาเรีย ก่อนนี้ ถ้าเราคิดว่าพระเยซูออกจากแคว้นยูเดีย เพราะว่ากลัว กลัวฟาริสี กลัวถูกจับ กลัวถูกฆ่า มันเป็นไปได้ไหม ลอง ลองดูไปก่อนหน้าบทที่สี่นิดนึงนะคะ ตรงบริบทตรงนั้นตรงยอห์นข้อสาม ข้อสุดท้าย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก พูดไว้ชัดถึงเรื่องพลังฤทธานุภาพของบุตรมนุษย์ผู้มาจากสวรรค์ เห็นไหมคะ ตู ตูจะอ่านได้ไหมคะ
ยอห์นที่สามข้อสามสิบเอ็ดใช่ไหม
ค่ะ ถึงสามสิบหกอะค่ะ
พระองค์ผู้เสด็จมาจากเบื้องบนทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่ง ผู้ที่มาจากโลกจากโลกก็เป็นฝ่ายโลก และพูดตามอย่างโลก พระองค์ผู้เสด็จมาจากสวรรค์ทรงเป็นใหญ่เหนือทุกสิ่ง พระองค์ทรงเป็นพยานถึงสิ่งซึ่งพระองค์ทรงเห็นและทรงสดับ แต่ไม่มีผู้ใดรับคำพยานของพระองค์ ผู้ที่รับคำพยานของพระองค์ก็ประทับตาลงว่าพระเจ้าทรงสัตย์จริง เพราะพระองค์ผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มานั้นทรงกล่าวพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระเจ้ามิได้ประทานพระวิญญาณอย่างจำกัด พระบิดาทรงรักบุตร ทรงรักพระบุตร และทรงมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ผู้ที่วางใจในพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่ไม่เชื่อฟังพระบุตรก็จะไม่ได้เห็นชีวิต แต่พระพิโรธของพระเจ้าตกอยู่กับเขา
ตรงนี้ตรงนี้พูดถึงพระลักษณะของผู้ที่พระเจ้าส่งมา ซึ่งก็คือพระเยซูเรารู้ แล้วก็เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็ฤทธานุภาพของพระองค์ เรารู้ว่า พระเยซูไม่สมควรคือจะไม่ไม่กลัวใครอีกแล้วค่ะในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าพระเยซูออกจากยูเดียไปตอนนั้นแล้วก็จะต้องผ่านแคว้นสมาเรียออกเพราะกลัวไม่ใช่ แต่แต่เป็นถึง การที่จะออกไปสิ่งหนึ่งที่มีนักศาสนศาสตร์พูดไว้ก็คือว่าพระองค์ต้องต้องผ่านแคว้นสมารีคำนี้เป็นเหมือนกับเขาบอกว่าตีความเหมือนกับว่ามันมีการนัดหมายมันมีการนัดหมายเอาไว้แบบที่เราต้องไปตาม คำนัด ใช่ไหมคะเราไม่สามารถจะทำอะไรตามใจเราไปเรื่อยๆได้แต่ว่าอันนี้เรามีนัดมีอะไรไว้เพราะฉะนั้นพระเยซูพระเจ้าทรงตั้งต้นแล้วก็วางแผน สิ่งนี้มันทำให้เรารู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงสมาเรียมันไม่ใช่ไม่ใช่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในความเชื่อของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่พระเจ้าวางไว้ พระองค์จะต้องกำหนดว่าจะต้องไปเจอผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง มันมัน ทำให้มองถึงตัวเราว่า ตัวเราเอง เราเรียนรู้อะไร เมื่อเราตั้งต้นวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งบางครั้งเราความกลัวอุปสรรคอะไรมันทำให้เรา ถอยใช่ไหมแล้วก็ หยุดไม่ทำไม่ทำสิ่งนั้นได้แบบอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่พระเยซูนะคะไม่ใช่เจ้านายของเราพระองค์ทรงทำตามที่ตั้งพระทัยไว้แล้วก็ไม่กลัวไม่ไม่มีความกลัวอะไรเลย โอเคเราอาจจะกลัวบ้างแต่ว่าถ้าเรามาดูแบบของพระเยซูเราจะรู้ว่า ไม่ใช่พระเจ้าไม่ได้กลัวพระเจ้าเข้าไปแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้านั่นนะคะ ในเรื่องต่อมาเป็นเรื่องข้อที่สอง พระคุณของการที่ทรงมุ่งมั่นมุ่งมั่นในการติดตามผู้หลงหาย เสด็จไปพบผู้หญิงสมาเรียตามที่กำหนดไว้ ในกลุ่มผู้คนเนี่ยนะคะสมาเรียได้ชื่อว่าเป็นชาติที่ คนยิวจะไม่ไม่ค่อยจะคบหาสมาคมแม้แต่กระทั่งจะเดินผ่านก็คงเมืองก็คงจะไม่ไปอะไรอย่างนี้เพราะว่ามองในแง่คนที่ต่ำกว่าคนที่ขาดศีลธรรมคนที่ ไม่ไม่มีความสัตย์จริงในเรื่องของพระเจ้าหรืออะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ผู้หญิงสมาเรียคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มของคนสมาเรียแต่ว่าเป็นกลุ่มต่ำต้อยของคนในกลุ่มสมาเรียด้วยซ้ำไปเพราะว่า ตัวเขาเองเขาก็รู้ว่าตัวเขาไม่มีคุณค่าน่าอับอาย เราดูจากที่พระคริสต์พูดถึงเรื่องราวของเธอตอนที่ตอบตอบพระองค์ในข้อสิบเจ็ดนะคะที่ตอบบอกว่าพระเยซูถามว่า เออ เขาผู้หญิงผู้หญิงสมาเรียเขาพูดในข้อสิบเจ็ดเขาบอกฉันไม่มีสามีค่ะคือพูดออกไปอย่างนั้นตอนที่พระเยซูบอกให้ไปเชิญสามีมาแล้วเขาบอกฉันไม่มีสามีค่ะหนังสือเล่มง่ายที่แปลบอกว่าพระองค์ก็บอกว่าเออก็จริงของคุณที่บอกว่าไม่มีสามีเพราะคุณมีสามีมาห้าคนแล้วแล้วคนที่อยู่ด้วยตอนนี้ก็ไม่ใช่สามีของคุณมันก็จริงอย่างที่คนบอก เราเรามองเห็นถึงความ ความอะไร ความไม่ถูกต้องในด้านศีลธรรมของผู้หญิงคนนี้ในแง่ที่เขาเป็นผู้หญิงที่ทำไมคะ
มี
มีสามีใช่ไหมไม่ใช่คนเดียวใช่ไหมมันตรงนั้นก็ห้าคนแล้วก็ยังที่อยู่ด้วยก็ไม่ใช่สามีอะไรอย่างนี้คือผู้หญิงคนนั้น
สามีเยอะ
เขาก็บอกพระเยซูบอกออกมาอย่างนี้แล้วก็ยิวเองดูถูกคนสมาเรียว่าขาดศีลธรรมไร้ศักดิ์ศรี คนนี้เป็นคนที่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมรับแน่ๆสำหรับคนในในกลุ่มของคนสมาเรียเองด้วยนะคะ ดูจากการที่ออกมาตักน้ำธรรมเนียมการตักน้ำเราคงรู้ว่า ส่วนใหญ่เขาจะมากันตอนเย็นๆแดดร่มลมตกแล้วก็จะมากันเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันมาเป็นกลุ่มมาตักน้ำคุยกันนั่งเล่นกันแต่ผู้หญิงคนนี้ใช้วิธีเลี่ยงที่จะไม่เจอคนทั้งหลายของหมู่บ้านก็คือออกมาตอนเที่ยงซึ่งเป็นเวลาที่ไม่มีใครมาเพราะมันอากาศร้อนแล้วก็มาคนเดียวแล้วก็มาตักคนเดียวอะไรอย่างนี้ ตัวเขาเองเขาก็คงรู้ตัวอยู่ว่าเขาไม่เป็นที่ต้องการของใคร แต่ว่าพระเยซูทำอะไรพระเยซูเข้าไปหาเธอแล้วก็ตรัสขอน้ำ ขอดื่มน้ำจากถังตักน้ำของคนที่ได้ชื่อว่า ถ้าจะใช้คำอันนี้อาจจะไม่ค่อยสุภาพแต่ว่าได้ชื่อว่าเป็นคนที่สกปรกที่สุดในหมู่คนสกปรก ตรัส ในเรื่องของความประพฤติหรืออะไรก็ตามนะคะพระเยซูตรัสขอด้วยความสุภาพ ทรงทำสิ่งที่คิดว่าไม่มีไม่มียิวคนไหนทำได้อะค่ะดื่มน้ำจากถังถังของผู้หญิงคนนี้แต่พระเยซูทำได้ พระเยซูมุ่งมั่นในการติดตามเธอเข้าสู่แผ่นดินของพระบิดา และพระเยซูได้ใช้วิธีที่สำแดงให้เธอรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า รักเธอแล้วก็ตั้งใจจะนำเธอออกจากทางชีวิตแบบเก่าชีวิตที่ไม่มีศักดิ์ศรี ใช่ไหมคะทรงสร้างความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องราวในชีวิต ของผู้หญิงคนนี้พระเยซูรู้ นะคะไม่ว่าบาปหนาบางแค่ไหนพระเยซูไม่ได้ถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอุปสรรคในการที่พระองค์จะเข้าไปรู้จักหรือไปพูดคุยกับเธอไม่ได้เป็นป้อมปราการอะไรสำหรับพระองค์เลย ลองถามตัวเองว่าบางครั้งเวลาที่เราเจอคนที่มีท่าทีที่ต่างจากเรา มีอะไรที่ สำหรับเราก็อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ ไม่น่าดูไม่น่ารักอะไรแบบนั้นนะคะเราเราจะถอยไหม บางครั้งเราถอยนะดิฉันเคยถอย เพราะว่าไม่ไหว แต่ว่าพระเยซูไม่ใช่อย่างนั้น บางทีเราเจอคำพูดบางอย่างแค่ครั้งเดียว จากคนที่เราเข้าไปติดต่อด้วยเราก็ทำไม ไม่เอาแล้ว ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แต่นี่ไม่ใช่พระเยซู พระเยซูทำอะไรไม่ย่อท้อ ทรงตอบคำถามสร้างความสัมพันธ์ จุดมุ่งหมายของพระองค์ชัดต้องการให้เธอเห็นทางสว่างแล้วก็เลือกทางที่ถูกต้อง มากกว่าที่จะคิดถึงตัวพระองค์เองนะคะเกียรติยศศักดิ์ศรีพระองค์ไม่อยู่ตรงนั้นเลย นะคะสองข้อแล้วใช่ไหม ที่เราพูดถึงนะคะอันนึงเป็นความตั้งใจจริงพระคุณในความตั้งใจจริงของพระเยซูที่ทำให้เราเห็นพระคุณที่ทรงมุ่งมั่นในตัวผู้หลงหายไม่ได้ละทิ้งเขา ข้อสุดท้ายพระเยซูก็ไม่ได้ละโอกาสที่จะสำแดงพระคุณในความเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ หลายครั้งหลายหนพระเจ้าอาจจะไม่ได้เปิดเผยว่าพระองค์เป็นใครแต่ว่าก็มีอีกเยอะเหมือนกันในพระคัมภีร์ที่เราเห็นพระเยซูไม่ปิดบังว่าพระองค์เป็นใคร นะคะชัดเจนว่าพระองค์คือลูกของพระบิดาลูกของพระเจ้า พระเยซูมุ่งมั่นจะสำแดงให้ประจักษ์นะคะไม่มีการในในตอนนี้เราจะเห็นว่าพระองค์ไม่แอบซ่อนไม่คลุมเครือเลย พระองค์เปิดเผยความจริงว่าพระองค์เองเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดองค์นั้นแหละเป็นพระเจ้าที่จะทำให้เราทั้งหลายออกจากเหตุการณ์ร้ายๆของโลกออกจากโซ่ตรวนของโลกดับกระหายให้เราได้ คำตอบที่พระเยซูตอบผู้หญิงสมาเรียเป็นในแบบที่เร้าใจคือให้ผู้หญิงคนนั้นอยากรู้มากขึ้น ตอนที่ถามพระองค์ผู้หญิงคนนั้นถามพระองค์ว่าพระองค์คิดว่าพระองค์เป็นใครใหญ่กว่ายาโคบเหรอใหญ่กว่าบรรพบุรุษของสมาเรียที่ให้น้ำบ่อนี้อย่างนั้นหรือเปล่าพระเยซูตอบว่ายังไงตอบว่าทุกคนที่ดื่มน้ำจากบ่อนี้จะหิวน้ำอีกแต่คนที่ดื่มน้ำที่พระองค์ให้จะไม่หิวอีกเลย คำตอบง่ายๆตรงนี้คือคำตอบรับนะว่าใช่เราคือคนนั้นแหละเพราะว่าน้ำของเรามันจะมีคุณค่ามากกว่าใช่ไหม นะคะพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าคนเหล่านั้นแล้วก็น้ำของพระองค์มีคุณค่า นะคะมีค่ามีพลังให้ชีวิตใหม่ ยิ่งกว่านั้นคนที่เป็นลูกชายลูกสาวของคนที่รับน้ำจากพระองค์ไปดื่มจะยิ่งใหญ่ด้วยศักดิ์ศรีจิตวิญญาณเขาจะไม่มีวันตาย ข้อสิบสี่บอกเราว่ายังไง น้ำที่เราให้เขาดื่มจะกลายเป็นน้ำพุที่ไหลไม่หยุดในตัวเขาและนำชีวิตที่อยู่กับพระเจ้าตลอดไปมาให้ หมายความว่ายังไงเป็นน้ำพุ น้ำพุมันจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นในใจตลอดเวลาไม่หยุดไหลแล้วมันจะกลายเป็นแหล่งน้ำใหญ่ไปเรื่อยๆได้ ตรงนี้พระเจ้า ทรงหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งจะนำให้คนเจ้าของน้ำในนั้นอยู่อยู่กับพระเจ้าตลอดไปไม่หิวไม่กระหาย หยุดการแสวงหานะคะไม่ต้องหาอะไรมาดับกระหายอีกแล้วยาเสพติด ความสัมพันธ์ทางเพศเงินทองสามีภรรยาการงานอินเทอร์เน็ตไลน์ผู้คนไม่ต้องแล้วไม่ต้องเอาแล้ว
Amen.
ไม่ต้อง แต่
<laughs>
แต่ว่าคน คนไม่ฟังจะไม่ได้ยินค่ะเพราะว่าจะไม่ได้รับผลใดๆนะคะแล้วก็จากตรงนี้เราเห็นว่าด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ผู้หญิงคนนี้เชื่อทันที เชื่อแบบไม่ต้องรออาทิตย์หน้าไม่ต้องรออะไรเลยเขายอมเชื่อทิ้งหม้อน้ำ บางคนก็บอกว่าหม้อน้ำก็เหมือนกับภาระอะไรที่เขาแบกหนักเอาไว้นะคะทิ้งภาระ ไว้แล้วก็วิ่งออกไปวิ่งออกไปประกาศสิ่งดีนี้ให้คนอื่นนะคะให้พวกคนอื่นได้รับรู้ได้รู้จักพระองค์ แล้วก็นำเขามารับน้ำธำรงชีวิตจากพระองค์ พระเจ้าผู้ทรง ฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ นะคะเราเรียนรู้ถึงพระคุณของพระเจ้าพระคุณในการติดตามผู้หลงหายพระคุณในความเป็นพระเจ้าความมุ่งมั่น เราเรียนแบบพระองค์หรือเปล่า ใช่ไหมคะแล้วก็เราทำได้เรียนแบบพระองค์ได้พึ่งในฤทธิเดชของพระองค์ได้ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงแล้วในประวัติศาสตร์ในโลก ยุคเราตอนนี้ก็จะเกิดขึ้นได้อีกด้วย ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเราด้วยที่จะเป็นเหมือนพระองค์ได้มากขึ้นแล้วตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เราอยากจะเรียนแบบพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
Amen.